สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Car นะอยู่กับเกม Five Star Global นะครับผมเกม Live 2D Turn-based นะครับผม ก็ มาเปิดในรูปแบบของ มี NFT ด้วยเอางี้แล้วกันนะครับผม โอเคก็ไปดูระบบด้านในกันเลยนะกันนะครับผมตัวเกมเล่นไม่ยากอะไรมากมายนะครับไปเลย Let's go เอาละครับก็เข้ามาแล้วนะฮะนี่ ภาพสวยน่ารักเลยนะครับสำหรับตัวละครนะ Live 2D นะครับผมตัวเกมครับผมมาที่ Adventure นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ นะก็เข้าไปลุยที่ด่านนะครับผมกดเข้าไปเลยนะ นี่เป็นด่าน ที่เล่นผ่านๆมาเมื่อกี้เนาะ โอเคครับผมก็มาสู่ตรงนี้นะครับผมการหน้าการจัดทีมนะ ก็ไม่ได้ ยากอะไรเท่าไหร่นะครับกดเข้ามาที่ตัวละครนะครับก็สามารถเลือก ตัวละครจิ้มลงจิ้มลงได้เลยนะครับผม จิ้มลงหรือลากวะลืมละ ปึ๊บ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะออโต้ไปเลยก็ได้นะฮะ ก็จะ ง่ายๆหน่อย นี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ กดปั๊บได้เลย มาครับลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมนี่ มาครับผมตัวเกมนี่ ก็การเล่นจริงๆก็คือ auto นั่นแหละก็ได้นะครับแต่ว่าบอกกันนิดหนึ่งแล้วกันก็ตรงนี้ครับผมมันจะเป็นในเรื่องของการเลือก skill ในการใช้งานนะครับก็ อันไหนที่ใช้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องใช้นะครับตามนี้นะครับกดเลือก skill นะครับผมแล้วก็กดที่ตรงศัตรูนะ บาง skill ก็จะแบบโดน2ตัวอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหม นะครับอย่างน้องคนนี้นะครับผม ก็เป็น skill เดี่ยวทั้งนั้นนะครับผมก็จัดไป ชึบพึบ เป็นไง skill เดี่ยวทีเดียวร่วงนะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวก turn ใคร turn มันนะครับผมก็ตามนั้น นะพวกแนว turn-based ถ้าสมมติว่าตัวเนี้ย มันจะถึง turn เราก็ลุมจัดการก่อนก็ได้นะครับผมเราก็จะได้แบบ ได้ turn เข้ามานะครับประมาณนี้แล้วกัน โอเคอันนี้เป็น heal เนาะแล้วก็เป็นโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดาไปแล้วกันนะครับ ไปครับผม ย่อ โจมตีได้เฉพาะแถวหน้าใช่ไหม อ๋อนี่เป็นอะไรอะ buff เหรอ โอเคนี่ buff defense นะผมตามนี้ <coughs> เอื้อ ฮิวดีกว่า เพราะนี่มันทักขนูนี่หว่า ตัวนี้แล้วกันนะผมไป ตายแล้ว ฮิว
신성교단이 지켜줄게요.
โอเคครับผม ป้าเท่าให้นี่ โอเค โจมตีลุย นี่ก็อะไรประมาณนี้แหละอุ้ยทำไมวะ โดนบล็อกเหรอ เล่น speed สักนิดนึงดีกว่านะครับผมไปฮะเนี่ย โดนหนักอ้าวมิสตี้ โจมตีเจ้านี่ดีกว่า นี่เราไม่ตายจิวะ <coughs> นี่เรา ไป ชึบ โอเคครับผมก็เวลานี้แล้วกันนะผม auto ไปเลยแล้วกัน จะได้ชิวๆนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น ใช้เล่นว่ะ
신성교단의 이름으로 심판합니다.
เรียบร้อยเอาอย่างเว้ย ภาพ โอเคครับก็ประมาณนี้ ไปที่ wave 2 wave 3ก็ราวๆนี้แหละนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆต่อเลยแล้วกันนะครับ นะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับผม ระบบเหมือน Idle นะครับผมก็เข้ามากดรับรางวัล ได้นะครับนี่แบบนี้เลยครับเลเวลอะไรก็ขึ้นด้วยนะครับผมนี่แบบนี้เลย รวมถึงเลเวลID ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ <coughs> ระบบ Idle นะครับผมแต่มาหน้านี้ดีกว่า นะครับไปครับผมต่อมาครับผมเป็นในเรื่องของ Character Management นะฮะก็คือเป็นการจัดระบบตัวละครนั่นแหละ นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการไม่ใช่ประมาณนี้ก็คือกดที่นี่นะครับผม เป็นการ auto ใส่ item นะครับ นี่แล้วก็ apply ไปเลยนะครับจบๆประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วส่วนด้านนี้จะเป็นการ up level นะครับก็มีไอ item แบบนี้กดเข้าไปเลยครับกดค้างได้เลย ปั๊บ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 ประมาณนี้นะครับผมนี่ max level และน่าจะตามlevel ID นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น enchant ใน enchant skill นะครับ ก็เลือกเอา ธรรมดาไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ไหมล่ะ อัพไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้นะ บวก1บวก2นะผม บวกไปเถอะ โอเค อัพไม่ได้แล้วก็ต้องรอ 4 ดาวนะครับ ประมาณนี้ก็จะดียังดีนะที่มีแบบว่า ดาวให้กำหนดนะครับผม <coughs> โอเค ก็เท่านี้นะครับผม ประมาณนี้สำหรับการอัปเกรดตัวละครนะครับ ต่อมาเป็น summon นะครับผมก็
속에서
<coughs> เปิดกาชา
포기하고 싶은 마음이 생겼을 때 곧 성공이 찾아오는 법이에요.
โอเค บ่นจังเลยนะน้องนะ <laughs> โอเคครับผม นี่เป็น rate นะผมก็ตามนี้ SSR 2% นะครับผม แล้วก็แยกย่อย 0.04 กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็น่าจะเกลือกันหรือเปล่า อ่ะ มีเพชรประมาณนี้ เปิดเลยแล้วกันนะผม ไปครับ ลุย เปิดกาชาเกมนี้จะเป็นอย่างไร <coughs> มา ปิ้ง ทอง 2 ตัวครับผม มา เป็นทองยังไง SSR ไหมนะฮะ ลุย ยังไงเล่า ตัวนี้มีแล้วนะครับ ทัชอีกตัวไป Let's go
저기
เป็น SR นี่หว่า
요슈아가 어디 있는지
โอเคครับ ไม่ต้องสนครับ
아 시나요?
ไปต่อเนื่องฮะ ยังไงสิ เหมือนเดิม skip ไปเลย Let's go skip ต่อเนื่อง ไอ้ยา นะครับ ตัวเกมนี่แบบว่า art น่ารักนะ บอกเลย <coughs> ปังปังกันเลยทีเดียว โอเคนี้ <coughs> มา เราสุดท้ายละ เอ้ย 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 โอเคครับผม 3 ตัวละครด้วยกันนะครับ ต้องมี SSR บ้างหรอวะ ไป โอเคครับผม นี่ SSR แน่ๆถ้ามาอย่างนี้นะผม เดานะ ไม่รู้ใช่เปล่า นะครับ โอเค ประมาณนี้ละกัน ผมขอไปดู คอลเลกชันเลยละกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนแบบ เมนูทั่วๆไปนะครับผม ก็จะมีเหมือนตามด้านล่างนู่นนั่นนี่ด้วย อันนี้มันแค่ไอ้ คอลเลกชันในนี่นี่หว่า ไม่เป็นไรครับออกก่อน ต่อมาครับผมเป็น NFT นะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูทีหลังก็ โอเคไปนะครับก็ต้องแบบใส่ password อะไรด้วยนะอันนี้ผมก็ ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะก็เราก็ลองไปดูเพราะมันต้องสร้าง password wallet แล้วผมก็ตามนั้นไปลองศึกษากันดูนะของ NFT นะแล้วก็มีระบบ Arena นะครับ นี่ก็เลือกทีมที่ อยากจะเอาไปสู้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปจัดทีมก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง มาครับจัดทีมใหม่มาแล้วนะครับนี่ตัวละครใหม่ที่ได้มานะครับผมก็ SSR นะส่วนใหญ่นี่ไปครับผมไปดูระบบเลยนะครับว่ามีแบบ ให้เล่นเองไหมหรือ auto อย่างเดียวนะครับผม อ๋อก็เล่นเองก็ได้นะครับหรือจะ วน auto วนใน arena ก็ได้นะครับผมแบบนี้ อันนี้ก็คือจะ skip ไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อย skip แล้วกัน <coughs> ส่วนนี้เหมือนจะเป็นลำดับปะ อันนี้ไปเลยไปอยู่ที่9แล้ว ใครว่านี่แล้วก็ตามคนน้องคนนี้ ใช่ไหม โอเคใช่ครับเลขบนหัวคือเป็น ลำดับที่จะโจมตีนะ
이거나 먹어! 얼어붙어라.
<coughs>
진정하세요.
อะไรน้อง ยิงมัน อ๋อนี่มัน assassin นี่หว่า ชอบเขาให้นี่เรียบร้อยครับผม ตีเรา ปาดมันไม่ใช่ตานั้น เฮ้ยเยเดอร์ ทุบนี่เรียบร้อยแล้วเหรอทุบซะ <coughs> เบาหวิวไอ้หนู เบาหวิวเด็กๆนี่ เราสับหน้าเขาให้ ยังไงสิโอเคครับก็ประมาณนี้นะจริงๆมันกด skip ได้ด้วยมั้งเนี่ยนะครับผม ภาพสวยจริง นะฮะแล้วก็มี dungeon เข้าไปหาทรัพยากรนะครับผมเพื่อที่จะมาอัปเกรดใช่ไหมอันนี้เงินนะครับผมแล้วก็พวกเพชรเพิร์ดอะไรต่างๆก็จะมี special ด้วย ก็ต้องปลดล็อก นะฮะเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็ Royal Pass นะครับหรือว่าพวก Battle Pass คล้ายๆเกมอื่นๆนะครับก็มีนะ นะครับแล้วก็ Welcome นะครับผมใช้เพจซื้อนะ นะครับได้รับของรางวัลตามนี้ โอเคจัดไปนะครับ Royal Pass ไปดูกัน อ่ะก็ประมาณนี้ Royal Pass นะครับ <coughs> ทำภารกิจเสร็จก็มารับของรางวัลแบบนี้นะฮะ ซึ่งซีซั่น1ก็จะได้นี่เหรอแบบ ทดลองเหรอหรือยังไง ไม่ได้เลย มีแบบให้เลือกด้วยนี่ว่า อ๋อ ยังไงก็ได้ SR ใช่ไหมแล้วก็ Random ก็ถือว่าดีนะ ครับผมโอเค แต่ถ้าเติมก็จะได้ สองอันเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าถ้าใครชอบสายเติมนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน First Performance เติมตังครั้งแรกหรือเปล่า ตูแมวใช่ด้วยแหละ อันนี้เป็น Level Reward นะครับก็ กดแบบพรีเมียมก็ได้นี่ก็แล้วแต่ นะจ๊ะส่วนนี้ก็เป็นโปรไฟล์เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม เปลี่ยนได้ให้ใครมาแบบยืนอยู่หน้าจอ แทนก็ได้ นะครับแต่น้องคนนี้น่ารัก
제가 도와 드릴게 요.
นะครับ แต่นี่แจ๋วกว่า <laughs> นะครับนั่นไงแล้วก็มีระบบในเรื่องของระบบแคลนนะครับผม นี่
계승자님과 함께 이곳에
ไม่เคยเข้าครับเพราะว่าชอบสันเดี่ยวไม่สันโดษ
클랜 을 생 성할 수도 있습니다. 마음에 드는 자세한
โอเคก็ประมาณนี้ไปจอยเขาดีกว่า ได้เข้าเลยไหมวะ ขาดหนึ่งคนใช่ไหมนี่ขาดเยอะครับผมไปฮะ Apply now ไปเลย คนไทยเข้ามาครับนี่ทีมคนไทยพอดีก็เช็คอินครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมแล้วก็มีในเรื่องของสมาชิก clan นะครับ mission นะ นะครับสามารถรับรางวัลได้แล้วก็ search search อะไรวะ <laughs> ไม่รู้กัน ของ search ในพวก clan ต่างๆแล้วก็ storage นะครับผม store ของคลังกิลนะครับแล้วก็จะมี donate ด้วยนะครับซึ่งก็ใช้เงินหรือใช้เพชรก็ได้นะครับผมมันจะได้ EXP ของกิลนะให้กิลเติบโตยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็มี อะไรอะเล้าเหรอ นี่ฮะมีเล้าของกิลนะคงจะมาคุยกันในนี้แหละนะครับไม่น่าจะมีอะไร มัน warp เอาวะ <laughs> อย่างเฟี้ยว โอเคแล้วก็มีในเรื่องของ ตอนนี้มีให้กดเข้าไปรับเนาะแบบเหมือนพลาดอะไรไปมันก็จะเตือนนะครับผมว่ามารับของรางวัล หรือมาลืมทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอก นะครับประมาณนี้แล้วก็ quest นะครับ กระเป๋าเรานะฮะ แล้วก็ มีในเรื่องของ อันนี้ summon มีแล้วNFT เข้าไปแล้วเนาะ โอเคก็ต้องไปหา password เอานู่นนั่นนี่ไม่ใช่ หาสร้าง password เอานะครับ Liberty of Memory นะครับผมในเรื่องหรือเปล่านะครับใช่ด้วยนะ ใช่ไหม ก็สามารถมายื้อมาดูย้อนหลังได้นะครับนะครับผมตอนเล่นๆก็ ข้ามๆไปก่อนแล้วตอนไหนเวลาว่างก็ค่อยมาดูนะครับผม นะครับแล้วก็ คือ option เลยแล้วกันนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็นี่ครับผม Battle Camera Moving ก็อันนี้แล้วแต่นะครับจะ Special Cutscene ก็แล้วแต่นะผมก็มีแบบ low แบบ high นะ30 frame rate 60 frame rate นะครับผมFinal Strike Message คืออะไรวะ Final Strike Message อ่ะไม่รู้อ่ะ Message when killing an enemy อ๋อ เหมือนแบบ เวลาฆ่าได้ปุ๊บก็ปักดีใส่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ Setting เกมนี้ผมเล่นก็มีแค่อังกฤษกับ อ๋อมีเยอะเลยอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลี จีนนะส่วน Voice ก็เกาหลีนะครับผม Music ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วแต่จะปรับนะส่วน Account ก็ login กับพวกนี้ได้เลยนะครับ Facebook นะ Google นะครับแล้วก็ Apple นะครับผม ประมาณนั้น ส่วนเรื่อง NFT ก็ไปลองศึกษาดูนะครับใครอยาก ลองเล่นก็ตามนั้นนะครับผมส่วนใครที่ชอบเกมแบบแนวนี้อยู่แล้วนะครับผมก็โหลดเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ นะครับผมก็สำหรับวันนี้ ไปละนะครับนี่ฝากน้องคนนี้ไว้นะครับ <laughs> ไหนก็บอกความใจด้วย จึ๊กนั่นไงโอเคครับผมไปละ